สวัสดีครับ มองสวัสดีครับเงยหน้าก่อนลูก ดูนะคะ อุ้ยยืนเงยหน้าดีๆสิลูก ถูไถถูไถ สวัสดีนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ เช้านี้พามาดูเด็กๆตามเคยค่ะ ทุกวันเดี๋ยวนี้เช้ามาแม่กิ่งก็ต้องตื่นมาก็ต้องรีบมาดูลูกๆหลังบ้านกันก่อนว่า เขายัง อยู่กันครบไหมยังอยู่ดีมีสุขกันไหมแม่กิ่งก็จะ มานั่งนับทุกตัวเลยค่ะว่า มีใครอยู่ครบกันหรือเปล่า ต้องนับตัวกันเลยค่ะทุกวันนี้ บอกตรงๆว่าก็ยังจิตตกอยู่ ยังจิตตกอยู่แล้วก็ ยัง หวาดผวาอยู่ค่ะ ร้องทำไมอ่ะลูกลิซ่าฮะ ลิซ่าน้อย อาการที่ร้องอย่างนี้ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ หิว ถ้าเจอหน้าแม่นี่จะหิวตลอดโดยเฉพาะคนนี้ค่ะลักกี้ ลักกี้น้อยตอนนี้เริ่มเป็นหนุ่มแล้วค่ะ ลักกี้กับพี่ทองสุข มี FC หลายท่านถามแม่กิ่งมาว่า มองกับบองโก้เขาเป็นอะไรกัน บองโก้มองเนี่ยคือน้องตัวที่เป็นโรคไตค่ะเนี่ยค่ะ หนุ่มน้อยของเราแต่งตัวอยู่ น้องเป็นโรคไต แต่ส่วนมองเนี่ยคือน้องก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะน้องสบายดีแล้วพอดีน้องมาด้วยกันทั้งคู่ พอดี คุณเอกสิทธิ์บอกว่าน้องเป็นพี่น้องกันค่ะ เพราะวันก่อนแม่กิ่งก็บอกว่าแม่กิ่งจำไม่ได้นะว่าน้องเป็นพี่น้องกันหรือว่า มาที่เดียวกันเฉยๆแต่คุณเอกสิทธิ์บอกว่าน้องเป็นพี่น้องกันค่ะมองกับบองโก้ จริงๆเขามีกัน หลายตัวแต่ว่าตายไปหมดตายเพราะ หัดแมวไปหมดเหลือเขาอยู่สองตัวพี่น้องตอนเด็กค่ะ เหลือเขาอยู่สองตัวคุณเอกสิทธิ์ก็รักษาเป็นเดือนเลยค่ะ พอรักษาหายก็น้องก็จะเป็นน้ำตาไหลตลอดอย่างที่แม่กิ่งบอกเนาะ เป็นน้ำตาเป็นเลือดไหลตลอดหลังจากที่เขาหายจากเป็นหัดแล้ว แล้วคุณเอกสิทธิ์ก็เอามาให้แม่กิ่ง แม่กิ่งก็ดูแลน้องมาตลอดค่ะ ดูแลน้องมาจนถึงวันที่13ที่น้องได้จาก แม่กิ่งไป ก็ตอนนี้ก็จะเหลือแต่มองคนเดียวค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะดูแลกันไป ถามว่าทุกวันนี้แม่กิ่งยังคิดถึงบองโก้อยู่ไหมคิดถึงค่ะ เวลาแม่กิ่งจะให้อาหารลูกๆทุกครั้ง แม่กิ่งก็จะนึกถึงเขาวิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมา คอยหลบหลีกแม่ เพราะเขาก็จะไม่ค่อยชอบให้แม่จับเหมือนกันค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ฉีดวัคซีน จริงๆก็ถึงคิวของน้องที่ต้องฉีดวัคซีนเหมือนกัน เพราะว่ามองก็ฉีดแล้วเมื่อวานนี้ แล้วก็ต้องบองโก้ด้วยฉีด แต่น้องก็ไม่ทันได้ฉีดวัคซีนน้องก็ไปซะก่อน ก็คงจะสักระยะค่ะ สักระยะหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันภาพมันก็ยังไม่ลบจาก ยังติดตามแม่กิ่งอยู่ ยังไม่ได้จางหายไปไหนแล้วก็เวลาที่ แม่กิ่งมาโซนหลังบ้านมาให้อาหารเด็กๆหรือมาเล่นกับพวกเขาอะไรพวกนี้หรือเวลาที่มาหวีขนให้ลูกเพราะว่าบองโก้เขาก็ชอบหวีขนเขาชอบให้แม่หวีผมให้ เขาก็จะเวลาแม่หวีผมให้พี่ๆเขาก็จะมายืนรอคิวละ แต่ตอนนี้ดูมองลีลามองแต่งตัวก่อนค่ะ ลีลาเยอะไม่เบาเหมือนกันเขา เดี๋ยวเราไปดู อันนี้แม่กิ่งยังไม่ได้เปิดประตูให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ยังไง เปิดประตูให้เด็กๆออกมาสวนหย่อมกันแล้วค่ะ ออกมาพวกเขาก็จะไปแบบนี้ค่ะ ก็จะพากันไปเดินสำรวจ กันมุมนั้น พวกเขาน่าจะยังฝังใจกันอยู่ค่ะ น่าจะยังฝังใจกับบองโก้อยู่ แต่วันนี้ก็รู้สึกจะกล้ากันมากขึ้น กล้าที่จะค่อยๆย่องค่อยๆเดินกันไปมุมนั้นมากขึ้นค่ะ ดูนะคะ แต่เครื่องซักผ้าเนี่ยแม่กิ่งเคาะตะแคงดูหลายรอบแล้วนะคะ จนเครื่องซักผ้าแม่กิ่งพังแล้วค่ะตอนนี้ ตะแคงไปตะแคงมาเครื่องซักผ้าพังเลย แล้วก็ตรงปั๊มก็เหมือนกัน ตรงปั๊มมันไม่มีอะไรข้างล่างนะคะมันเป็นฐานปิด เพราะว่าแม่กิ่งลาดเทปูนตรงนั้นใหม่ ลาดเทปูนตรงนั้นใหม่ทำใหม่ ก็คือดูหมดแล้วค่ะ แล้วส่วนตรงนี้ที่ FC บอกว่า มันเป็นช่องรู อันนี้คือกำแพงของข้างบ้านค่ะ กำแพงของข้างบ้านแล้วก็ข้างบ้านนี้เขาก็ทำเป็นห้องนะคะ เขาไม่ได้ไปปล่อยโล่งเขาทำเป็นห้อง ห้องมีประตูปิดเหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยวแม่กิ่งว่าจะเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาปิดอีกทีหนึ่ง ว่าจะยังไง เด็กๆเดินสำรวจกลิ่นกันค่ะ น่าจะเดินสำรวจกลิ่นกัน วันนี้กล้าที่จะออกมาเดินกันมากขึ้นค่ะ กล้าที่จะออกมาเดินกันมากขึ้น สำรวจกันมากขึ้น พากันเดินดมกันใหญ่เลย ตกใจเหรอลูก ฮะ ตกใจ มีการดมและมีการตกใจ ทองสุก ดูนะคะ พากันออกมาดมกันหมดเลย ทุกคนก็จะไปยืนจ้องกันตรงนั้นหมดเลยค่ะ ยืนจ้องตรงที่บองโก้น้องนอนตาย พอแม่กิ่งปล่อยออกมาก็จะเป็นสภาพแบบนี้กันเลยค่ะ ปล่อยออกจากในบ้าน ให้ดูภาพเด็กๆไปนะคะ ทองกวาวเหมือนกับน้องยังหวาดกลัว แม่กิ่งคิดว่าทองกวาวน่าจะเจออยู่ในเหตุการณ์ค่ะ เพราะว่าเท่าที่แม่กิ่งสังเกตดูเนี่ยทองกวาวเนี่ย น้องจะแบบคอยจ้องมากกว่าใครเขา คนอื่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ทองกวาวเนี่ยน้องขึ้นไปข้างบนน้องก็จะจ้องลงมา พอมาน้องนั่งตรงนี้น้องก็คอยนั่งจ้องสำรวจ คอยืดคอยาวสำรวจไปทั่วค่ะ เหมือนกับว่าน้องจะจ้องคอยระมัดระวังมากกว่าใคร คอยเช็คดูให้ละเอียดมากกว่าใครเขา น้องจ้องทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ แต่เครื่องซักผ้าแม่กิ่งตะแคงดูหลายรอบแล้วนะคะ ตะแคงดูเคาะดูหลายรอบสองวันละ เมื่อวันซืนก็รอบก็สองครั้ง แล้วก็ เมื่อวานก็อีก เดี๋ยวคงจะให้ช่างมาเอาไปซ่อมค่ะ เพราะว่ามันก็พังแล้ว แต่ไม่รู้ซ่อมได้หรือเปล่า เพราะว่าเครื่องซักผ้าก็ใช้นานแล้วเหมือนกัน จริงๆสวนหย่อมตรงนี้เป็นอะไรที่เด็กๆเขาอยู่แล้วเขามีความสุขกันมากค่ะ เป็นอะไรที่พวกเขาอยู่แล้วมีความสุขกัน แต่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา ก็กลายเป็นว่า แต่ว่าพวกเขาก็ยังอยู่ค่ะ ก็คือขึ้นไปนั่งเล่นข้างบนอะไร ขึ้นไปนั่งข้างบนกัน แต่ว่าก็ยังออกมาสำรวจเนี่ยค่ะ บางคนก็สำรวจปูนใหม่ สำรวจกลิ่นปูนใหม่ มี FC หลายท่านบอกว่า มันก็ยังดูรกอยู่แม่กิ่ง ก็จริงๆมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ อย่างโอ่งใบนี้ ไม่มีอะไรเข้าได้ค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งคว่ำแล้วมัน สนิทกับพื้น โอ่งตัวนี้ก็ต้องเอาไว้ เพราะว่าเป็นโอ่งที่เด็กๆชอบมาก เป็นโอ่งที่เด็กๆนอนแล้วมันเย็นค่ะ เด็กๆนอนแล้วเย็นและเด็กๆชอบ โอ่งตัวนี้แม่กิ่งก็ต้องเอาไว้ เก้าอี้ก็ต้องเอาไว้ และที่ราวตากผ้าแม่กิ่งก็ต้องเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นที่นอนข้างบนได้ของเด็กๆนอนเล่นได้ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็นอนได้ และแม่กิ่งก็ต้องตากผ้า นอกนั้นก็มีแค่เครื่องซักผ้ากับ ปั๊มน้ำแค่นั้นเองค่ะ และส่วนตรงนี้เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะเอาออก ก็เดี๋ยวถ้าดูถ้าเด็กๆไม่นอนกันก็จะเอาออก ที่เป็นกระถางต้นไม้ก็แค่นี้เองค่ะ เพราะว่าสถานที่เรามันจำกัดมันมีอยู่แค่นี้ นอกนั้นก็มีแต่ชั้นชั้นชั้นค่ะ ดูทองกวาวนะคะ แม่กิ่งคิดว่าทองกวาวน่าจะอยู่ในเหตุการณ์มากที่สุด เจออะไร ทุกอย่าง เจอและเห็นทุกอย่าง ตอนเกิดเหตุการณ์มองน่าจะอยู่ในบ้านเลยไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเห็นอะไร ตกใจ ตกใจไม่ใช่อะไรค่ะตกใจพี่ทิวกระโดด มีไหมลูกสำรวจดูแล้วเป็นยังไง ไปสำรวจตรงที่น้องนอนตายคงจะฝังใจเขาอะค่ะ สำรวจน้องนอนตายอยู่ตรงนี้เหรอลูกฮะ น้องนอนตายตรงนี้ใช่ไหมลูก แม่ปิดดีแล้วนะลูกนะแม่ใส่ตะแกรง4 ชั้นเลย นอนไหมลูกกระถางหนูนอนไหมทองกวาวจะนอนกระถางไหม จะนอนกระถางไหมลูกไม่นอนเดี๋ยวแม่จะเอาออกไปข้างนอก ครับพี่ซับเดี๋ยวก่อนลูก งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านขอบคุณ FC ทุกๆท่านขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ค่ะที่บอกกล่าวแนะนำแม่กิ่งมาแล้วมาพูดคุยกัน ขอบพระคุณมากค่ะ พาดูโมเมนต์ของแม่ลูกเขานอน เล่นกันนอนหยอกกันค่ะ เมื่อกี้แม่กิ่งก็ถ่ายไม่ทัน เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันตอนแม่ลูกเขาหยอกกัน นานๆจะได้เห็นลิซ่าเขาหยอกกับน้องเอ้ยแม่ลูเซียเขาหยอกกับลิซ่าค่ะหยอกกับลูก ปกติเขาจะชอบไปนั่งไปนอนอยู่คนเดียว แต่เดี๋ยวนี้เขามีเดินเข้ามาเล่นกับลูกๆค่ะแล้วก็มานั่งมานอนเล่นกันแบบนี้ ในกลุ่มแม่ลูกเขา5ชีวิต แล้วเขาก็จะเดินเข้ามาในบ้านเดินมาอยู่ไม่ไกลจากแม่กิ่งได้ค่ะ อันนี้ลูกๆของลูเซียเขา มีใคร มีลาเต้ ลาเต้ตัวนี้ค่ะ ตัวลาย แล้วก็ ลักกี้สีดำ แล้วก็หลุย สีน้ำตาลขาว แล้วก็ลิซ่า ที่กำลังแต่งตัวอยู่ค่ะ ลิซ่าเขาจะเหมือนแม่เขาทุกอย่างเลย ต่างกันแค่หุ่นแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าโตอีกหน่อยก็น่าจะเหมือนแม่เขามากๆ กลุ่มนี้ถ้าไม่ช่วยมาก็ป่านนี้ก็อาจจะถูกยาเบื่อแล้วก็ได้ค่ะ กลุ่มนี้ก็น่าสงสาร 5 แม่ลูก ก็เลยต้องช่วยมา